เราชาวบัสสาม ยินดีที่ได้ขึ้นมาเป็น ทีมแรก จริงๆเราคาดหวังค่ะที่จะขึ้นเป็นทีมแรก เพราะว่าเราเพิ่งแต่งตัวกันเสร็จ อขอบคุณ ท่านรอง แต่ก่อนจะขอบคุณท่านรอง ต้องขอบคุณไปถึงท่านนายกก่อนนะคะ ที่ท่านอนุมัติโครงการนี้ให้กับพวกเรา และก็ขอบคุณท่านรองขอบคุณท่านสททุกท่าน ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่สำคัญ ขอบคุณน้องแมน ใกล้หน้าแดงใกล้หน้าแดงค่ะและ ลืมไม่ได้เลยค่ะท่านผอ.ณัฐชัย หัวหน้าติ๋มค่ะ วันนี้นะคะ วัดสามมีของดีมาโชว์เยอะแยะมากมาย นะคะ เพื่อที่จะ เป็นการ ขอบคุณ เป็นการ ร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกับของพวกเรา ค่ะ และ เรา สัญญาว่า บัตรสามร่วมใจหาดใหญ่พัฒนา
ครับจากกล่าวสวัสดีครับท่าน รองนายกครับแล้วก็ท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะครับแล้วก็พี่ๆสตาฟทุกคนนะครับแล้วก็กรรมการชุมชนทุกท่าน จากที่พวกเรานะครับชาวกรรมการชุมชนที่ได้มา ร่วมศึกษาดูงานกันในหลากหลายพื้นที่นะครับแล้วก็เราได้รับ ความรู้มากมาย แต่ผมก็ไม่สามารถที่จะพูดมันได้ทั้งหมดนะครับเนื่องจากมันเยอะมาก ทีนี้นะครับผมขอยกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับเรื่อง โครงการในพระราชดำริของ รัชกาลที่เก้านะครับเรื่องโครงการ อัมพวาพัฒนานุรักษ์นะครับซึ่ง พื้นที่อัมพวานะครับมีพื้นที่ เพาะปลูกและก็ผลไม้และก็มะพร้าวนะครับ ซึ่งทางโครงการก็ได้มองเห็นว่าพื้นในพื้นที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวและก็มี เขาเรียกว่า พืชพื้นถิ่นนะครับที่เป็นมะพร้าวซึ่งซึ่งขึ้นชื่อของประเทศไทยนะครับจึงได้จัดให้มี การพัฒนารัฐวิสาหกิจชุมชนในการแปรรูปมะพร้าวทำผลิตภัณฑ์มะพร้าวให้เป็นสินค้าโอท็อปนะครับแล้วก็การการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวทำให้ชุมชนได้มีรายได้และก็คนที่ออกไปจากชุมชนนะครับได้กลับเข้ามาทำงานในชุมชน ทำให้ เรารู้ว่า โครงการนี้สำคัญมากนะครับในการให้ความร่วมมือของคนในชุมชนนะครับและ พวกเราที่ได้ไปดูงานนะครับอยากจะน้อมนำเอา ความรู้ที่ได้จากโครงการนี้นะครับเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชุมชนของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอบคุณครับและนับจากนี้ต่อไป ขอเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติรับชม การแสดงของพวกเราบัตสามเชิญครับ
เออเวลานี้ได้ยามเย็นพอดี พาเพื่อนทุยข้า จะไปกินหญ้า พอดีนัด พอนัทชัยนัดไว้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไม่รู้เวลามีหญ้าที่ไหนบ้าง แต่ว่าเอ๊ะเมื่อวานนี่ผมไปบ้านข้างท่านรองอามัดน่าจะเยอะกว่ามีหญ้าเยอะไปเพื่อนทุยไปกินหญ้า ข้างบ้านท่านรองอามัดดีกว่าโอเคขอบคุณครับ
อ้าวดูนู่นสิ พี่ขาวแกจูงควายไปกินหญ้าอืมทีแรกผมก็จะตลก อืมคู่สวยนี่เขาสวยอ่าทีเนี้ยเขาจะให้ผมเป็นตลกแต่หลักฐานมันอยู่บนใบหน้า ไอเราก็เท่ซะด้วย
ไอเราก็แม่ให้มาสวยซะขนาดนี้เนาะผิวขาวผ่องเป็นยอไง ไป
อืม
ไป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 
ขาวเหมือนสำลีเม็ดไทยเลยอ่ะ
มาโชว์ภูของเราเลยลาวเลยตอนนี้เราโชว์ไปไอ้ โอ้
เริ่ม
อารมณ์
เริ่มตก
บ้องจะจะได้ร้องกันนี่อ่ะ ย่า
อืม
ย่า
ใช่ ถอนฟันมาสองซี่เพื่องานนี้
จริงเหรอ ไอ้ย่า
อืม
ย่า จริงนะนี่ของฉัน
นี่ไปเอามาของอ่า
อืม
ของพี่พี่พี่วุฒิมานี่นี่ว่าอีชายกระเป๋า ชาแนลสักนิดนี่แหละแต่นี่มันได้กับปันนี่แหละแต่มีแคบขนาดไหน เฮ้ยบัง ไม่ติดรถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
จาก เธอนะ มันว่าวุ่นจัง เรียกได้ว่าไม่
ฉันฉันก็ว่าวุ่นกับบังจังเลย
แชทมันกูอันนี้
เราว่ามาเนี่ยไปเกิดไปแต่งงานกันที่ใช่ไหมมันมีว่าเราไปโค้ทำดีตั้งตากันมีว่ามา
ได้ได้
เพื่อว่าตาเนี่ยเด็ดเด็ดเด็ดเดี๋ยวฉันได้ไปสืบได้ไปแต่งงานกัน
เธอไม่จริงได้ที่เดี๋ยวฉันอีเธอฉันอีไปไหว้ ทำเทพสร้างตาเธอจีจะติ๋งให้เธอ
ได้กันได้กันไปไปก็ว่าไปตั้งตากัน
อ่ะใครอยากได้เลขเด็ด เริ่มค่ะ
องค์เทพสามตาละมาดนใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดนใจ
คุณพ่อบอกคุณแม่อยากให้แม่นั้นเลิกเล่นหวย เทพจ๋าช่วยลูกด้วยแม่ฉันเล่นหวยจนเป็นเบาหวาน พอพ่อไปทำงานแม่แอบหลังบ้านเอาเงินซื้อหวยอะงวดนี้แม่หนูต้องรวยเอาเงินถูกหวยรักษาเบาหวาน
องค์เทพสามตาละมาดนใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดนใจ
พอตื่นทุกเช้าก่อนทำกับข้าวแม่เมาเรื่องหวยอีก ฝันดีฝันเด่นฝันร้ายฝันว่าอะไรก็กลายเป็นหวยอีก แม่พูดถ้าได้เงินล้านอยากจะซื้อบ้านซื้อรถสวยๆอีก แม่พูดจนอยากร่ำรวยเอาเงินซื้อหวยแทนซื้อข้าวสาร
องค์เทพสามตาละมาดนใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดนใจ
เจ็บดวงใจลาเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราและเสียจนแหลกรานโอ้ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับร้าวรานเพราะมีมารผจญหมดปัญญาเพราะว่าผมจนละต้องจากหน้ามนละเหมือนคนสิ้นใจมาสู่ขอเพราะเงินพอมีทำงานทั้งปีระวังมีคู่เชยแต่อกเอ๋ยต้องกลับช้ำตรมนะไว้ไม่สมผมมีเงินไม่พอพอตาใจร้ายละขายตั้งหลายหมื่น
เดี๋ยวขอมือด้วยนะขอมือด้วยนะ
ผมสะอื้นช้ำสวง
อ้าว
สิบ หมื่นสิบหมื่นละแมนยิ้มระรื่นผมคืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน สิบหมื่น ผมเหลือทนละไม่ขอดิ้นรนให้ผมขายลูกกิน จากลาแล้วขอแจวลาจรไม่ขออ้อนวอนละงองอนทางสิ้น หากเป็นเคยต้องขายผมกินละต้องดับแดดินเพราะถูกกินถึงตาย ตาย
ตายแม่ยายยัง
อยู่
แถม
พ่อตา
กินเหล้าแล้ว
เอาแค่พอดี
ปกติแล้วเขากินเหล้าได้เยอะมากนะช่วงนี้
เอากับข้าวดีกว่า โอ้โห
ใครส่งมาเนี่ยไม่น่าเชื่อนะปัดเขากินได้หมดแหละ มักน้อยนะเอาหอยตัวเดียวเนี่ย
ว่าสิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นละแมนยิ้มระรื่นคงกืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน สิบหมื่นผมเหลือทนละไม่ขอดิ้นรนให้ผมพายลูกกินจากลาแล้วขอแจวลาจรไม่ขออ้อนวอนละงองอนทางสิ้น
แรงๆเข้าไว้ฝนจะได้หยุด
หากเป็นเคยจะให้ผมกินต้องดับแต่ดินเพราะถูกกินถึงตาย แม่ยายยังอยู่จะให้นาดูต้องมีแท้
แม่ยายยัง
พ่อตา
จริงๆแล้วอยากเห็นหน้าพ่อมัน
<laughs> จริงอะ
เนี่ย
Para bailar la bamba, para bailar la bamba te necesito una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patilla y arriba y arriba, ay arriba y arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Bamba, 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 bamba. Para bailar la bamba, para bailar la bamba, necesito una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patilla.